สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนชิราโฮชินะครับ ใช่ไหมชิราโฮชินะครับ จากวันพีซ ขอวาดเป็นแบบ จี บี นะครับ เพราะว่า มันตัวใหญ่ กระดาษเราไม่ค่อยพอนะครับ อันดับแรกวาดเป็นโครงหน้านะครับ จะวาดให้ หน้าเอียงๆนิดนึง ทรงผม แล้วก็ ที่มัดผมจะเป็นปลานะครับ เป็นปลาสีทอง อันนี้เป็นครีบปลา เสร็จแล้วก็จะเป็น ผมตั้งขึ้นสองอัน ต่อมาก็ เอาเป็น ตัวก่อน แล้วก็เป็นหางปลานะครับ หางปลาก็จะ ยาวออกไปแล้วก็โผล่ออกมาด้านหลัง นิ้วมือนะครับ แล้วก็ทรงผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ภาพร่าง ก็แนะนำว่าถ้าน้องๆจะวาดรูปอะไรก็ ควรจะหัดวาดหัดร่างภาพก่อนนะครับ ต่อมามาลง รายละเอียดกัน มันก็จะมีเป็นผ้า ตรงกลาง เสร็จแล้วก็ แล้วลำตัวก็จะเป็นลาย ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นลายแบบนี้ แล้วก็เป็นหาง มือนะครับ วาดมือ วาดแบบ เก็บรายละเอียดของนิ้วต่างๆด้วย ถ้าน้องๆไม่ถนัดก็ อาจจะไม่ต้องเก็บหมดนะครับ อ้าว ต่อมา ทำอะไรล่ะ ต่อมาก็วาดเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นยักษ์ๆเหมือนแบบเป็นเอาสาหร่ายมาปิดนะครับ เป็นจิบิที่หน้าอกใหญ่ ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยมีนะครับ ต่อมาก็วาดเป็น ทรงผม ทำไมไม่วาดเต็มตัว เพราะว่ากระดาษเรามีแค่นี้นะครับ ถ้าเราวาดกระดาษใหญ่ๆ เราก็ต้องไปตั้งกล้องไกลๆ มันไม่สะดวกนะครับ ไม่งั้นก็จะต้องเป็นแบบพวกครึ่งตัวพวกอะไรพวกนี้ ก็ ไม่เอาดีกว่า หน้านะครับ จมูก ตา ตาวาดเป็นโค้งๆนะครับ โตๆเลย ตาดำ เอ่อ ตาดำนะครับ เป็นลูกโตๆ แล้วก็ ขอบตานะครับ ขอบตาบนขอบตาล่าง มีแววตาด้วย แล้วก็ ตาดำนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วบน หัวก็จะมี ผ้าอะไรเหมือนนางฟ้า ห้อยลงมาถึงหลัง เราก็จะใช้วิธีขีดไปก่อนนะครับ ขีดเส้น แล้วค่อย มาทำให้เป็นเส้นคู่นะครับ อันนี้จะเป็นผ้าที่มัน พับลงมานะครับ ปั๊บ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  นี่ก็คง เหมือนกันเป็นผ้าที่ลงมาแล้วก็ นี่ครับ คิ้ว คิ้วตกตกหน้าตาน่าสงสาร แล้วก็ผมข้างหลังยาวๆนะครับ อืม <coughs> ถ้าเกิดไม่ ตัดเส้นจะได้ไหม ไม่ใช้ปากกาเนาะรูปนี้ ใช้แต่ดินสอแล้วกัน ใช้ใช้ดินสอแต่ว่าเก็บรายละเอียด ให้เส้นมันเข้มๆนะครับ ให้น้องๆได้เห็น อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ้ย ผ้านี้มันไม่ได้เป็น ลูกไม้แบบนี้นี่ แต่ช่างมันเถอะ อ่า เอวนะครับ เป็นไหล่เป็นแขนมาแล้วก็เป็นมือ จริงๆช่องนี้ก็พยายามจะสอนน้องๆที่วาดรูปไม่ค่อยเป็นเนาะ เรามาเริ่มวาดรูปยากๆแบบนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หึ ก็ ชิ ชิราโฮชิจากวันพีซก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องตัดเส้นเนาะ แค่นี้แหละ สวัสดีครับ